โยโยโยบ่ายสองตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ครับเดี๋ยวพี่เจจะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์คลึงเน้นทีมเดียวครับพี่เจเลือกเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับนีสอันดับ หก จะเปิดบ้านเจอกับแรงอันดับ สิบสาม ครับนีสห้าสิบสี่ แต้มจากการชนะ สิบห้า เสมอ เก้า แพ้ เจ็ด เกมล่าสุด บุกชนะทีมแชมป์อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงถึงถิ่น สามต่อหนึ่ง นะครับแฟรงค์ไฮเซ่ไม่มี สอง ตัวหลักอย่างดันเต้กับตองกีเอนดอมเบเล่ที่ยังเจ็บนะครับตัวหลักก็ยูซุฟเอนดาซิมิเย่ครับปากหลังที่นัดที่แล้ว ยิงใส่เบสเชด้วยนะครับตรงกลางปาโบโรซาริโอมีตัวริมเส้นอย่างอาลีอับดีกับโจนาธานคลอสนะครับแนวรุกนำโดยมอร์แกนซองซอนครับโอ้นัดที่แล้วยิง สอง ลูกมีโบอานานี่กองหน้าก็เกตองลาโบเด้กองหน้าตัวเก่งนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับแรง สามสิบสาม แต้มจากการชนะ แปด เสมอ เก้า แพ้ สิบสี่ เกมล่าสุดบุกเสมอมงปริเย่มา ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับซัมบ้าเดียบาร่าต้องเช็คจุนยะอีโตะนะครับปีกชาวญี่ปุ่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับมีโจเซฟอูคูมูคุมเกมรับมีมามาดูเคียคอนกับวาลองแตนเอดาวอยู่ตรงตัวริมเส้นนะครับตรงกลางอามาดูโคเน่ครับนารุก็เคโตะนากามูระแล้วก็ข้างหน้าเป็นชีบาซัวครับกองหน้าทีมชาติสหรัฐเป็นตัวทีเด็ดนะครับนัดแรกเจอกันนีสบุกชนะ สี่สอง ก่อนเกมนีสเป็นต่อแน่นะครับเล่นไปเล่นมาเนี่ยโอ้โหนีสลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกเลยครับตอนนี้ตามลิวสองแต้มถ้าชนะจะแซงขึ้นไปในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกแม่แล้วชนะมาสองเกมติดได้กำลังใจจากเกมชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยส่วนแรงเนี่ยจริงๆจะว่าไปฟอร์มช่วงหลังก็ดีนะครับสามนัดหลังสุดไม่แพ้ครับชนะสองเสมอหนึ่งเกมนี้จริงๆแค่เสมอหรือถ้าชนะนี่รอดตกชั้นเลยครับดูแล้วแม่แต่ว่าหน้าวัดใจนีสมากกว่าครับยังไงนีสเล่นในบ้านฟอร์มกำลังมาเป้าหมายไปแชมเปี้ยนลีกแรงจูงใจมหาศาลเลยครับวัดใจนีสการันตีหนึ่งประตูลุ้นประตูที่สองนะครับให้เชียร์นีสเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย